ฟ้าส่งเธอมาให้ฉัน พลันหัวใจฉันเลื่อนลอย คอยเธอวันนั้นพบกันในวันนี้ รักมีให้เธอไม่เสื่อมคลาย เป็นสิ่งเดียวที่ฉันมี ดวงฤดีฉันให้เธอ ใจยังพร่ำเพ้อมีเธอเป็นความหวัง เธอคือพลังของหัวใจ
คนเรานี่มีความสามารถในการปรับตัวปรับใจได้เร็วมาก สักพักก็จะรู้สึกว่าคุ้นเคย ทีนี้แหละก็จะ รู้สึกว่าวันเวลาผ่านไป อย่างรวดเร็ว ประเดี๋ยวเดียวก็ครบหนึ่งปัก ก็มานัดปาฏิโมกข์กัน ประเดี๋ยวเดียวก็ครบ1 เดือน ประเดี๋ยวเดียวก็ได้เวลาออกพรรษาแล้ว เพราะว่าส่วนหนึ่งก็ความสงบของบรรยากาศสถานที่มันก็ช่วยเป็นใจด้วย ที่จะทำให้เรา รู้สึกคุ้นเคยปรับตัวแล้วก็พึงพอใจกับชีวิตที่เรียบง่าย ชีวิตที่นี่มันก็จะเรียบง่ายสำหรับคนจำนวนมากที่ อาจจะเพิ่งลางานมา พอได้มาคุ้นเคยกับชีวิตแบบนี้ก็จะ เริ่มรู้สึกถึงความสงบ และพอเกิดความสงบแล้วนะ เวลาก็จะเริ่มผ่านไปอย่างรวดเร็ว ตรงข้ามกับเวลาที่ทุกข์ทรมาน เบื่อ เหนื่อยหน่าย หรือว่าคิดถึงบ้าน แต่ละนาทีแต่ละนาทีมันจะช้ามาก สำหรับหลายๆคนที่รู้สึกว่า 90 วัน ในช่วงเข้าพรรษานี่เป็นเวลาที่ยาว ก็อย่าประมาท เพราะว่าเวลามันจะผ่านไปเร็วมาก ถึงตอนนั้นก็พอพรรษาแล้วได้เวลาสึกก็ อาจจะรู้สึกว่าโอ้ยังไม่ทันจะทำอะไรเลย ยังไม่ทันจะได้อะไรเลยก็สึกซะละ ก็กลายเป็นว่าเวลาที่ผ่านไป 3 เดือน อาจจะได้ไม่คุ้มค่าเท่าไหร่ อาจจะได้อย่างมากก็คือ ได้ความสงบได้สัมผัสกับบรรยากาศของธรรมชาติ แล้วก็ได้รู้จักการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายนะที่ไม่มีโทรทัศน์ ไม่มีวิดีโอคอมพิวเตอร์นะให้มารบกวนจิตใจจนไม่มีเวลาเหลือสำหรับเรื่องอื่น งั้นก็ขอให้ระลึกว่าเวลาที่เรามีอยู่ อีก80กว่าวันนี้ไม่ใช่เป็นเวลาที่มากเลยเป็นเวลาที่อาจจะรู้สึกน้อยโดยซ้ำเมื่อเทียบกับชีวิตของเราทั้งชีวิตแล้วก็อาจจะเป็นโอกาสเดียวของเรา ที่จะได้มีโอกาสมาปฏิบัติธรรม ในลักษณะที่เป็นตัวของตัวเองแบบนี้ เพราะว่าเมื่อเราสึกไปหรือว่าไปอยู่ที่อื่นก็อาจจะไม่มีโอกาสแบบนี้อีก หลายคนพอสึกไปแล้วก็มานึกเสียดายว่า ช่วงที่อยู่วัดไม่ได้ใช้หรือฉวยโอกาสอย่างเต็มที่ ก็มัวแต่ไปเพลินกับอะไรบางอย่าง บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าโอ้ก็ได้ใช้เวลาเต็มที่แต่ว่าก็นึกเสียดายว่ามันยังน้อยไปไม่สามารถจะปฏิบัติไปได้นาน ถึงตอนนั้นก็ ชีวิตการงานชีวิตครอบครัวก็ดึงเอาเวลาไป ไม่มีโอกาสจะมาปฏิบัติได้เต็มที่อย่างนี้ ดังนั้นก็ขอให้ทุกท่านเมื่อมาตั้งใจอธิษฐานพรรษา ไม่ว่าจะเป็นพระชีหรือโยมนะก็ ขอให้ได้ใช้เวลาที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์เต็มที่ ไม่ใช่เพียงแค่ว่าเกิดความสงบสบายใจ ในระหว่างที่อยู่ที่นี่เท่านั้นเพราะว่าความสงบสบายใจแบบนั้นเนี่ย มันไม่ยั่งยืน คือพอออกจากนี่ไปหรือสึกหาลาเพศไป ไปเจอกับบรรยากาศเก่าๆ ไอ้ความสงบที่ได้มามันก็อยู่ได้แค่ 4-5 วัน 7-8 วันแล้วมันก็ค่อยๆละลายหายไป เหมือนกับว่าไม่เคยได้มาบวชเลยก็มีแต่ว่าถ้าเราใช้โอกาสนี้ในการปฏิบัติผลที่เกิดขึ้นก็อาจจะยั่งยืนนะเพราะว่าได้หลักได้แนวหรือว่าได้พื้นฐานที่จะไปทำต่อปฏิบัติต่อ ที่ในบ้านในชีวิตของฆราวาสผู้ครองเรือนคราวนี้ในเรื่องการปฏิบัติเนี่ยก็ต้องทำความเข้าใจนะว่าการปฏิบัติในพุทธศาสนาเนี่ย มันก็มีหลายอย่างแต่ว่าไปแล้วการให้